สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ ทวนกระแสข่าวซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ตรงกับวันอังคาร คุณสุทินให้หัวข้อว่าอย่างนี้นะครับว่า ซี เอ็น บี ซี ซึ่งเป็นสำนักข่าวนะครับ ซี เอ็น บี ซี ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเจ้า ทำลายความฝันพิธาในความปรารถนาเป็นนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับคุณสุทินเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่า อ่านบทความของนักวิเคราะห์วิจารณ์ตลอดถึงนักการเมืองในบ้านเรากันมามากแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศนำเสนอบทวิเคราะห์ของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ซึ่งเป็น สำนักข่าวที่เสนอข่าวการเมืองเป็นหลัก สำนักข่าวหนึ่งของสหรัฐอเมริกา เอามาให้อ่านกันบ้างนะครับ ซี เอ็น บี ซี เนี่ยก็ทำรายงานพิเศษเรื่องฝ่ายอนุรักษ์นิยมผู้ชื่นชมศรัทธา สถาบันพระมหากษัตริย์ทำลายความปรารถนาของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้กระสันอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย ซี เอ็น บี ซี เนี่ยนะครับมีการยกประเด็นสำคัญให้เข้าใจเบื้องต้นก่อนลำดับแรกคือนายพิธาเนี่ยขาดเสียงสนับสนุนห้าสิบเอ็ดเสียงที่จะทำให้เขาได้เสียงข้างมากจากการประชุมร่วมเจ็ดร้อยห้าสิบคนของทั้งสองสภาเพื่อสรรหานายกรัฐมนตรี ประการที่สองครับการประชุมนัดต่อไป เป็นวันพุธนี้เนี่ยนะครับ พิธาอาจจะมีโอกาสเป็นครั้งที่สอง ประการที่สามพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมโดยได้คะแนนมาเป็นอันดับสอง อาจจะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเอง เพื่อไทยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคนอาจจะเสนอใครคนใดคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ที่ประชุมร่วมสองสภาพิจารณาในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ สี่ พรรคก้าวไกลเสี่ยงต่อการถูกยุบโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ หลังจากที่ถูกร้องเรียนระหว่างหาเสียงเลือกตั้งเสนอการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีแผนที่จะแก้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพซึ่ง อาจจะไปเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หลังจากที่ ซี เอ็น บี ซี ได้สรุปประเด็นสำคัญสี่ประเด็นเพื่อให้ผู้อ่านในสหรัฐซึ่งไม่ค่อยจะเข้าใจการเมืองของประเทศไทยสรุปให้เข้าใจแล้วเนี่ยนะครับ ซี เอ็น บี ซี ก็บอกต่อไปว่านายพิธาอาจจะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเส้นทางก้าวขึ้นสู่อำนาจนายพิธาดูแล้วริบหรี่เต็มทีแล้วครับ หรืออาจจะไม่มีโอกาสเลยซะด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่ยอมถอยจากคำมั่นในการหาเสียงว่าจะแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่ง เป็นกฎหมายปกป้องราชวงศ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ พรรคก้าวไกลกับพิธาเนี่ย พยายามจะชี้แจงบอกว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เนื่องจากว่าในห้วงเวลาสามปีมานี้เนี่ยมีคนหนุ่มสาวมีนักศึกษาแล้วก็ประชาชนคนรุ่นใหม่โดนดำเนินคดีอาญาจากมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบคนจากจำนวนผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย คนด้วยกัน คำแก้ต่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ถูกหักล้างด้วยข้อมูลของสสและก็สวผู้ซึ่งรัก เคารพศรัทธาสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อมูลที่เอาไปหักล้างเนี่ยคือผู้ที่ถูกดำเนินคดีเป็นเพราะว่ามีความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาตัดสินแล้วนะครับว่าจำเลยที่โจมตีใส่ร้ายมุ่งทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นการกระทำที่ขัดกับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งเข้าข่ายล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นายพิธาจึงได้รับเสียงสนับสนุนเพียงแค่สามร้อยยี่สิบสี่คนจากการประชุมร่วมกันของทั้งสองสภาขาดไปถึงห้าสิบเสียงด้วยกันทั้งทั้งที่พรรคพันธมิตรแปดพรรคซึ่งเป็นแนวร่วมของเขาเนี่ย มีคะแนนรวมกันสามร้อยสิบเอ็ดเสียงแต่วุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนลงคะแนนให้นายพิธาเพียงแค่สิบสามคนเท่านั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มีการคาดหมายกันว่าสวฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่ไว้วางใจพรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มีวาระในการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ ตรงนี้แหละครับจะทำให้มีความเสี่ยงในการจัดตั้งรัฐบาลที่อาจจะยุ่งยาก สำหรับประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีฐานทางเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองของอาเซียนรองจากประเทศอินโดนีเซีย เกรซลิมซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ของ Moody Investor Service ได้เขียนบทวิเคราะห์เมื่อวันศุกร์นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับ หากการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ยืดเยื้อออกไปหรือถ้าสุดท้ายได้นายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้รับฉันทามติจากประชาชนเนี่ย อาจจะนำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่ก็ได้การยกระดับความตึงเครียดทางการเมืองยืดเยื้อต่อเนื่องอาจจะทำลายความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพในกรอบการทำงานของสถาบันทางการเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับถ้าหากว่าความตึงเครียดทางการเมืองนำไปสู่การบั่นทอนความสามารถของเจ้าหน้าที่ด้านเศรษฐกิจมหภาครวมทั้งคุณภาพของแรงงานมีฝีมือ คุณสุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ การลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีคราวต่อไปเนี่ยนะครับ ซี เอ็น บี ซี บอกว่าจะเป็นวันพุธหน้าและพิธาเนี่ยอาจจะได้รับการเสนอชื่อหรือไม่ก็พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคอันดับที่สองอาจจะเสนอชื่อหนึ่งในแคนดิเดตสามคนของ พรรคเพื่อไทย เสนอซะเองเลย เนื่องจากว่าสวส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ไว้วางใจพรรคก้าวไกลซึ่งพิสูจน์ได้จากการลงคะแนนเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับว่าสวจำนวนมากเนี่ยไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลในประเด็นเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สวบางคนเนี่ยถึงก็บอกว่าร่างกฎหมายที่ส่งเข้าสภาเป็นเสมือนการยกเลิกการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ไปโดยปริยาย และพรรคก้าวไกลก็ตอบโต้บอกว่าต้องการทบทวนบางส่วนเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถึงแม้จะแก้ตัวอย่างไรก็แล้วแต่พรรคอนุรักษ์นิยมและคนรุ่นเก่าไม่อาจจะรับได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พันณชดาสิริวรรณบุตรอาจารย์รัฐศาสตร์การเมืองมหาวิทยาลัยมหิดล บอกกับสำนักข่าว เอ็น บี ซี บอกว่าฉันไม่คิดว่าพวกเขาหรือว่าสวจะเปลี่ยนสถานะนี้ ซี เอ็น บี ซี บอกว่าพรรคก้าวไกลเสนอแก้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพโดยให้ลดบทลงโทษลงมาเท่ากับสามัญชนทั่วไป จากเดิมโทษจำคุกคือสามปีถึงสิบห้าปีก็เหลือเพียงแค่หนึ่งปี กับจำเลยที่ดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ส่วนจำเลยที่ดูหมิ่นพระราชินีและรัชทายาทบทลงโทษแค่จำคุกหกเดือนเท่านั้นนะครับ คนรุ่นใหม่ ของประเทศไทยเนี่ยถูกล้างสมองให้หลงผิดในการรณรงค์ประท้วงทหารโจมตีสถาบัน ถึงขั้นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วนะครับ มีคนหนุ่มสาวและนักศึกษาประมาณสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยถูกดำเนินคดี จากผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ คน ประเด็นนี้ ซี เอ็น บี ซี อ้างรายงานของ ไอ ลอ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนายพิธาก็บอกกับรอยเตอร์บอกว่าสวไม่ได้โหวตโดยอิสระและเขาจะปรับยุทธศาสตร์ใหม่จะโน้มน้าวให้สวเนี่ยทำตามฉันทามติของประชาชน หลายท่านเนี่ยไม่ได้ลงคะแนนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ ผมก็เข้าใจแล้วครับว่ามีแรงกดดันมากเหลือเกินและอาจจะมีสิ่งดลใจบางอย่างผมคิดว่ายังมีเวลาที่จะหาคะแนนเพิ่มนะครับ นี่เป็นคำพูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อวันศุกร์พรรคก้าวไกลได้แสวงหาแนวทางในการตัดสิทธิ์ไม่ให้สวลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเสนอ ให้แก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เข้าสู่วาระการประชุมสภาด้วย ซึ่งคาดหมายกันว่าพรรคก้าวไกลจะแก้ไขมาตรานี้ไม่ทันในการประชุมสมัยนี้แต่ก็เสนอแก้เข้าสภาเป็นการแก้เก้อเพราะรู้อยู่แล้วว่าการประชุมร่วมรัฐสภาจะไม่สามารถหาเสียงสนับสนุนเรื่องการแก้ไขจากสวเพิ่มขึ้นได้เลย ซี เอ็น บี ซี บอกว่าความทะเยอทะยานอันมีเป้าหมายที่จะปฏิรูปสถาบัน ยกเลิกระบบทุนผูกขาดและการปฏิรูปกองทัพ ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งอย่างคาดไม่ถึง ซึ่งชัยชนะที่ได้เนี่ยนะครับมาจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่ๆทำให้พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยกวาดนักการเมืองอนุรักษ์นิยมและนักการเมืองบ้านใหญ่ในทุนภูมิภาคตกเวทีไปเป็นจำนวนมาก หลังจากที่พรรคนิยมทหารครองอำนาจมานานถึงเก้าปีด้วยกัน พรรคก้าวไกลซึ่งได้รับการเลือกตั้งมากกว่าพรรคอื่นๆเสนอวาระที่อ่อนไหวต่อกลไกในการปกป้องสถาบันซึ่งเป็นต้นทางการปฏิรูปสถาบันอย่างที่พรรคก้าวไกลอ้างเอาไว้แต่ไม่สัมพันธ์กับระบบอุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งยังคงดำรงอยู่ ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลทางการเมืองหลายตระกูลต้องสอบตกและถูกกีดกันออกไปจากเวทีการเมือง เป็นการชั่วคราวแล้วก็ตาม แต่ยังมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงสำคัญของพรรคก้าวไกลคือการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับจะมีการพิจารณาว่านายพิธาเนี่ยขาดคุณสมบัติในการเลือกตั้งหรือไม่ แล้วก็พิจารณากรณีนโยบายการหาเสียงของพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ มีนักวิเคราะห์จาก Moody Investor ให้ข้อมูลอย่างนี้ครับบอกว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่านายพิธาขาดคุณสมบัติในกรณีถูกร้องว่าถือหุ้นสื่อ ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเส้นขนานที่น่าประหลาดใจ เรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญเคยพิจารณายุบพรรคอนาคตใหม่มาแล้วนะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่มาแล้วด้วยเช่นกัน ในความผิดที่นายธนาธรเนี่ยถือหุ้นสื่อในบัญชีทรัพย์สิน นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์พันชดาบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปสิ่งที่เกิดขึ้นกับนายธนาธรและปิยบุตรเมื่อสามปีก่อนกำลังจะเกิดขึ้นกับนายพิธาอีกครั้งหนึ่ง คุณสุทินสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าบทวิเคราะห์ของสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี เนี่ย จะตรงกับความเป็นจริงหรือไม่อย่างไรวันพุธนี้ครับเราจะได้รู้กัน